สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ว่างนะครับ พอดี มาธุระกับแม่ เอ่อ วันเกิด ก็เลยพาแม่มา ทำธุระวันหนึ่งนะครับ วันนี้ลางาน มาบ้านญาตินะครับ ก็มาเจอ ข้าว นะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าเขาปลูกข้าว โดยที่ไม่ใช้น้ำยังไงนะครับ แต่ได้ว่าตอนนี้มันเป็นเป็นรวงหมดแล้วนะครับ นี่ดูข้างหน้า นะครับ ข้าวไร่ พื้นที่แถวนี้เป็นภูเขานะครับ ข้าวไร่ที่เขาปลูกมันจะมีหลายพันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่ เอ่อจะเป็นพันธุ์เขาเรียกว่าทางใต้บอกเรียกว่าดอกยอมนะครับ ก็สมัยก่อน คนที่ทำสวนยางทางใต้นะครับ เวลาเขาโค่นต้นยางก็จะเผา ภาษาใต้ก็เรียกว่าปลนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เผาแล้วนะครับ สมัยก่อนปลูกข้าว เด็กๆ สมัยเด็กๆนะครับ ผม เอ่อ จะ เรียกว่าต้องมาเฝ้านะครับ ข้าวไร่เนี่ยแบบนี้ แล้วมันจะมีนก มีนกมากินเยอะนะครับ ต้องมาเฝ้านอนเฝ้ากันทั้งวันทั้งคืนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วครับ นกก็หายไปหมดนะครับ มีแต่หนูอย่างเดียว นะครับ ที่มากินข้าวไร่ นะครับ สมัยก่อนข้าวไร่แบบนี้ นะครับ ถ้า ใกล้ๆสุกเขาจะเอาไปทำ ข้าวเม่านะครับ แต่ สมัยนี้ก็ทำนะยังขายอยู่ แล้วก็อีกอย่างสมัยก่อนพันธุ์ดอกยอมนี่จะ หอมมากนะครับ เวลาหุงข้าว นี่หอมไป แปดบ้านเจ็ดบ้านทั้งหมู่บ้านเลยครับ บ้านใครหุงข้าวไร่นะครับ จะหอมจริงๆหอมกว่าข้าวหอมมะลิซะอีกมั้ง นะครับ แต่สมัยนี้ วิถีชีวิตเปลี่ยนไป เออผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าอาจจะเป็นพันธุ์ข้าว นะครับ เขาบอกว่าพันธุ์ข้าวก็เหมือนเดิม แต่ว่า สมัยนี้หุงแล้วไม่หอมเท่า นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าสวนเขา ตอนนี้เวลาโค่นเสร็จ ก็ไม่มีการปลนไม่มีการเผาแล้วนะครับ ก็ โดนขุด ไปขายหมดทั้งโลก ทั้งรากทั้งตอเลยนะครับ ก็ แต่แต่ก็ยัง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 หอมอยู่นิดๆนะครับ ก็อร่อย ข้าวไร่นี่ มันจะคล้ายๆกับข้าวเหนียวนิดนึงแต่เป็นข้าวเจ้านะครับ ไม่ใช่ข้าวเหนียว บางบางคนก็ปลูกข้าวเหนียวดำ นะครับ สมัยนี้ก็มีดอกยอมมี เอ่อ อะไรจำไม่ได้ <laughs> ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ที่ข้าวสารที่เป็นเม็ดดำๆสีม่วงๆนะครับ ก็ดูบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ เสียงนก ข้าวไร่นะครับ ไม่รู้ว่ารู้สึกว่าทางภาคเหนือก็มีปลูกเหมือนกันนะครับ แต่ทางใต้ เดี๋ยวนี้ ทุ่งนา กลายเป็นสวนไปหมด แต่ตรงนี้เป็นภูเขานะครับ ไม่มีทุ่งนาแถวนี้ เขาก็เลยปลูกข้าวไร่กินกัน ก็ไม่เยอะนะครับ ปัจจุบันสวนใครที่โค่นแล้ว ไม่ยอมเขาเขาไม่ไม่มีเวลาจะทำ จะมี จะมีชาวบ้านนะครับเขาไปขอ ไม่ต้องเช่านะครับ ไปขอเลย ขอปลูกนะครับ บางบ้านก็ปลูกได้ปีหนึ่งหลายๆกระสอบเหมือนกัน ขายได้เป็นแสนนะครับ นี่บรรยากาศ เสียงนก นกที่มากินข้าว เดี๋ยวมีโอกาส ผมจะพามาดูตอนที่เขาเก็บนะครับ ข้าว อ่านะครับ นี่คือข้าวไร่เห็นไหมครับ สวยเขียว ธรรมชาติเลยแหละนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะพามาดูเวลาเขาเก็บนะครับ ทางใต้นี่เขาจะใช้ ไม่ได้ใช้เคียวเหมือนทางภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ จะใช้แกะ นะครับ เป็นคล้ายๆใบมีดนะครับ เป็นเป็นคล้ายๆใบมีด มันจะมีไม้ไม้ไผ่สอดอยู่ตรงกลางอันนึง นะครับ เวลาเขาจะเก็บก็จะทำแบบนี้ ผมก็เก็บเป็นนะครับ สมัยก่อนผมทำนานะครับ แต่ในนี้ไม่มีนาแล้ว ไม่มีไร่ให้ทำมีแต่ไร่นิดนึงนะครับ ที่นาที่นาก็กลายเป็นสวนยางสวนปาล์มหมดแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปหน้านะครับ ผมจะพามาดู เวลาก็เก็บ นะก็เรียกเก็บข้าว เก็บข้าวนะครับ ไม่ได้เกี่ยวข้าวเหมือนที่อื่นนะครับ โอเค คลิปหน้าจะพาบรรยากาศแบบนี้มาให้ดูบ่อยๆนะครับ อืม